กับน้องต้นอ้อรัตนาดาเหลา
ค่ะคุณอรัตนาดาเราค่ะ
แล้วก็ทางแม่จำลอง
ค่ะ
กับฝ่ายบริหารของ ทีมผู้ที่จะ ร่วม
ดีค่ะ
ร่วมงานกันอ่าต้องใช้คำว่าร่วมงานกันนะคะ
ร่วมงานกันกับเพชรลำเพลิน ครับ
ร่วมงานกัน
กับทีมงานครับแทน
ทีมงานทีมงานตากล้อง อื
แต้มสี
มแต้มสี
ค่ะ
เออนี่ครับ
อ่ะ
รอ
ทีมงานขอบคุณ
ให้เขาไปถ่ายอ่ะพี่ติ๊กไปถ่าย
ขอบคุณทีมงานหลายๆสุขุสุขุนเด้อ
น้องเขาจะถ่ายให้
ยูทูบเบอร์ทุกช่องเอานะครับเอาถือว่าไว้เยี่ยมยามบ้านบ้านเพชรลำเพิ่นเด้อ
ค่ะ
นี่แหละครับหมอง
การเหยียบหน้าพญาอยู่ข้างหน้า
อยู่หมองเศร้า
ให้คลิปคลิป
นะครับถือว่าครั้งแรก คือกันเนาะ
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครับผมยินดีหลายครับ
ที่
ค่ะ
ยินดี
จะร่วมงานกัน
มามานี่นี่ <laughs> นี่ผู้บริหารเซียว
อัน ชื่อยังก่อนค่ะ
เซียว เซียวอ่าสองเซียวเขาเอิ้นว่าสองเซียวสายจวด
อ๋อสองเดือนสาย
อ่
นี่ครับ
จวด
า
ผู้ใหญ่บ้านครับเสียวิทูลสายจวด
เออสันพีไปน้ำเด็ดจัด
จวดจัด
จวดตื่นจัด
<laughs> จวดแล้วก็จัดโอ้ยพี่น้องครับ
จ้า เราต้องหาสายจัดมาผสม
นี่ครับพอดี
ค่ะ
ดีใจหลายครับเมื่อนี้ทางทีมงานมาดีพีชครับอ่า
ค่ะ
อ่า
พี่กี้พี่กี้
คุณ พี่กีนะครับ
ค่ะ
พี่รัชนี
ค่ะ
นะครับเพิ่นกามา มาแวะมาหาสิมาคุยกันว่าสิมาร่วมเดินทางนั่นละร่วมสายงานกับหมอลำเพชรลำเพลิน คันเฮาเว้าแบบภาษาแบบ สากลแหน่จักหน่อยก็สิ เอิ้นว่าสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนนั่นละพี่น้อง <laughs> นะครับคุยจากันไประดับหนึ่งแล้ว ก็สิเหลือต่อไปว่า เพิ่นสิ เฮ็ดจังใดต่อไปครับพี่น้องฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าแสดงความยินดี นะครับเป็นเทื่อแรกที่ทีมงานนะครับเพิ่นได้เข้ามา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเขามาด้วย
เอาเนี่ย
โดยพี่ออปโป้เนาะพี่ออปโป้เป็นผู้ประสานเข้าไปค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณพี่ใหญ่ครับ
ขอบคุณที่ให้โอกาสนะคะค่ะ
ครับ ครับไม่เป็นไร
แต่ถามพี่ออปโป้คือกันว่า เป็นยังเขาโทรเขามาหาพี่ค่ะบางคนเขาโทรหาเฮาเพราะว่า
ผมใช้เวลาคิด
เฮาเฮาบ่เป็นผู้ที่แบบเป็นเอเจนซี่หรือว่ารับเป็นสปอนเซอร์ให้ใคร อันนี้บอกตรงว่าบ่บ่เคยไปเออสปอนเซอร์ให้ใครมีแต่ไปหาสปอนเซอร์ให้เจ้าของเออ
ครับผม ครับผมครับผม
ก็เลยบอกกับพี่ออปโป้ก็เลยว่า ศรัทธา อ่าศรัทธาทีมมาดิพีท ศรัทธาวิธีคิด ศรัทธาเรื่องความจริงใจ ศรัทธาในความจริงใจค่ะ ก็เลยบอกพี่ออปโปเชิญกับเชิญมาใส่เขาเรียกว่า site visit เนาะกับเชิญมาแต่ว่าพี่ก็บอกว่า เดี๋ยวพี่ขอปรึกษาทีมงานก่อนหมายถึงน้องๆที่ทำงานน่ะเขาเห็นงานเป็นองค์กรเนาะเขากับมีมีทีมงานอยู่แต่มาแล้วก็ได้คุยระดับหนึ่ง ก็รู้สึก เนาะ อ่า รู้สึกสัมผัสได้ ด้วยสัญชาตญาณว่า น่าจะมาถูกที่ถูกทางค่ะเพราะว่า เพราะว่าเฮาเฮามานี่บ่ได้แค่ว่า อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ค่ะ ใจจริงเนี่ย โดยธรรมชาติของตัวเองนี่เนาะ คันมีคนชวนมาบ้านนี่ ปกติพี่ก็ไปเด้ แล้วมื้อเช้าบังเอิญว่ามามาชุมแพแต่หมู่บ้านนี่มาเฮ็ดบุญพระเวทก็เลยโทรหาพี่ออปโปว่าอ่ะพี่ไป เพราะว่ามันมันเป็นอีหยังที่เฮาสามารถมาได้ มาได้คือจากชุมแพไปนี่หลังจากนี้คุยนี่เสร็จเฮาก็จะไปอำเภออำเภออะไรนะของแม่แปนอ่ะ จะไป
อำเภอ
อ่าอำเภอคัน
ท่าคันโท
เพื่อที่ไปดูแม่แปนเขาเปิดวงเหมือนกันจ้ะไปให้กำลังใจนั่นแหละค่ะไปให้กำลังใจ แต่พอได้คุยเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่า มันมันไม่ใช่แค่สปอนเซอร์นะ มันในความรู้สึกเหมือนกับว่า เราเจอคนที่ใช่ คือโดยโดยหลักของของมาดิพีชเองเนี่ย กับเบิงศิลปวัฒนธรรมอยู่แล้ว เราเราเหมือนกับว่าเรา เรามีสายเลือดเดียวกัน นะคะเรื่องของศิลปวัฒนธรรมอีสาน มันจะต้องแบบเรามีความรู้สึกว่า คนอีสานเป็นคนดี คนอีสานเป็นคนขยัน เราก็เป็นคนอีสานคนหนึ่งที่แบบ ไปเดินอยู่ในโลกกว้างค่ะ เราก็พยายามยืนหยัดความเป็นตัวตนของเรา เพื่อให้เขารู้ว่า คนไทยมีดีทุกคน และวัฒนธรรมอีสานกะบ่ขี้ร้าย บ่ขี้ร้ายก็วัฒนธรรมภาคใดหรือชาติใดเลยพี่ก็เลยคิดว่าส่งเสริมไว้ก็ดี เพื่อนเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่า เจอสายเลือด เจอสายเลือดที่เราคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้นะคะ ปกติเราก็มีเพจหรือช่อง YouTube หมอลำพาเพลินอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเพจที่นิ่ง คือบ่ได้มียูทูบเบอร์บ่ได้มีหยัง มีแต่งานที่เผยแพร่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมา ขอบคุณพี่ออปโปที่โทรหาแล้วก็ขอบคุณน้องสองคน ที่ตัดสินใจมาคุยกันนะคะขอบคุณ
ครับผม ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณก่อนว่า ยินดียินดีก็เดี๋ยวก็ดู รายละเอียดเนาะ คือตอนนี้ใจมัน มันหลายกว่าเก้าสิบไปละ
<chuckles>
อ่า
อยากปรบมือดังๆครับ
โอ้ดีใจครับ
จริงๆจริงๆใจมันมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละตอนนี้นะคะ
ดีใจหลายครับ ดีใจครับ
ขอบคุณ
ที่นี่ก็ต้องดูว่า
ผมขนลุก
คุยกันแล้วก็เฮาสิไปจังไดซึ่งซึ่งคิดว่าทางสายนี้ก็
เหลือแค่รายละเอียด
ที่ที่ร่วมคุยคืออยากจะให้วัฒนธรรมมันบานเบิก มันบานเบิกที่จะคิดเสมอว่า วัฒนธรรมอ่ะมันต้องสร้างอาชีพ อาชีพมันต้องสร้างวัฒนธรรม
ครับ
แต่ถ้าสร้างแต่วัฒนธรรมอย่างเดียวบ่เฮ็ดนี่ ไปต่อไม่ได้วัฒนธรรมไม่บานเบิกแน่
อืม
แต่ถ้าคนหากินอย่างเดียวไม่อนุรักษ์ไว้เลย วัฒนธรรมก็หาย
ครับ
อันนี้อันนี้คือพี่มีหลักการชัดเจนแต่ไหนแต่ไรเพราะเนี่ยเขาถึงพยายามผลักดัน แล้วเราเองก็ไม่ได้มีเขาเรียกว่า มีวง พี่เป็นคนทำหมอลำ มาสิบกว่าปีไม่มีวงของตัวเอง แต่ว่าศิลปินเราอ่ะจะอยู่ทั่วประเทศ โดยการเราผลักดันให้เขาทำมาหากินเอง
อืม
นะคะ คือให้ทุกคนเนี่ยยังรักงานที่ทำอยู่แล้วไปต่อได้ก็แต่มีตัวอย่างหลายคนที่สามารถไปได้ที่นี่ มาพอน้องก็เลยคิดว่า ใจลึกๆอ่ะเท่าที่คุยครั้งแรกก็ยังไม่ได้คุยเนาะไม่ได้คุยกันแต่ว่า
ครับผมครับผม
พอได้คุยเรารู้สึกว่า นี่แหละ มันคือตัวอย่างถ้าเราทำงานร่วมกันได้มันคือตัวอย่างที่จะทำให้ รู้ว่าเมืองไทยมีดี เมืองไทยมีดีเราสนับสนุนกันได้แล้วก็สนับสนุน อันไหนที่น้องดีอยู่แล้วคือ คือต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า นับถือใจอ่ะ การที่คนคนหนึ่งหรือคนแค่กลุ่มไม่กี่กลุ่มเนี่ยค่ะ ต้องรับผิดชอบชีวิตคนแบบ สองสามร้อยชีวิตอ่ะ
ครับ
คุณลองดูนะคะว่า ใจเขามันจะขนาดไหน ที่จะต้องดูแลใครต่อใครร้อยพ่อพันแม่ มนุษย์เนี่ยจริงๆอ่ะสิ่งปัญหาของมนุษย์ที่มีอยู่คือทะเลความอยาก ทะเลความอยากที่ไม่มีสิ้นสุด เพราะเนี่ยการที่คุณดูแลคนภายใต้บริบทการปกครองของคุณได้พี่ว่า คุณเก่งมากนะคะคุณเก่งมากแล้วเราคิดว่าเรา คืออย่างที่บอกอะ ว่าน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ สำหรับใจพี่นะ ก็เดี๋ยวก็ เอารายละเอียดต่างๆไปคุยกับน้องๆเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย พี่ก็จะมีทีมที่เขาทำงานเรื่องนี้อยู่ พี่ไม่ได้ลงเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ครับ
เพราะพี่ก็มี หน้าที่อย่างอื่นมากมายอยู่นะคะ ก็ ก็ยินดียินดี อ่ะน้องพูดมั่ง หาหน้าที่เราบ่เอ่ยเบาเนี่ยเบาพังคู่
<laughs> เอ อ ก็ดีใจหลายครับ
ค่ะ
พี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเนาะ
ค่ะ
ก็ มื้อนี้ก็ถือว่าขอบคุณทางทีมงานมาดีพิษนะครับพี่รัชนี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
น้องต้นอ้อ
คุณต้นอ้อ
ค่ะ
แล้วก็คุณรัตนา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ รัตนาดาเราแล้วก็หลายๆท่าน
ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ นะครับเขามาคุยกันเนาะ
ค่ะ
บ่ได้ทันได้เว้าลงลงรายละเอียดกันหลายดอกครับ
ค่ะ
อ่าเฮาก็สิได้ มีการหลังจากลงไลฟ์แล้วก็สิได้ไปคุยไปจากันอีกใน ใน นะครับเรื่องต่อไปที่จะเดินหน้าในการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ถือว่า อยากให้มาสร้าง ถือว่าเป็นการสร้างเลยเด้ครับ
ค่ะ
บ่แม่นว่า มาซอยอย่างเดียว
ค่ะ
ซอยสร้าง เพราะว่าเฮาก่อร่างสร้างตัวใหม่
ค่ะ
คันมีผู้ร่วมสร้าง มาซอยผลักดัน ให้งานมันเติบโตสมาชิกลูกๆทีมงานก็สิมีรายได้
อืม
พอได้ อ่า เลี้ยงชีพเลี้ยงท้อง นะครับก็สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ
อืม
และก็อนุรักษ์ศิลปะ
นั่นแหละ
นะครับวัฒนธรรมก็คือของหมอลำโดยตรงครับสิเป็นหมอลำหยังก็สร้างแต่ว่านี่คือเป็นเป็นการสร้างศิลป์ครับผมสำหรับผมเนี่ยงานศิลปะแต่ของผมมันก็คือสไตล์ของหมอลำเพลิน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับหมอลำเพลิน
ค่ะ
นะครับซึ่งบ่มีหลายคณะครับที่ ที่ยืนหยัดอยู่ได้ เฮาก็สิเฮ็ด งานเพื่อจะสืบทอดเจตนารมณ์จากคุณพ่อสงกรานต์นะครับคุณพ่อนะครับสงกรานต์นามวงศาคุณแม่สุภาพ
อืม ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อเพิ่นก็เสียไปแล้ว
ค่ะ
ก็สิเหลือแต่คุณแม่
ค่ะ
นะครับที่ได้เป็น นะครับถือว่าเป็นบารมีให้กับลูกกับหลานที่สร้างวงอยู่ณตอนนี้ครับพร้อมกับ
ค่ะ
หลายๆท่าน
ค่ะ
นะครับที่มาอยู่นำกันล่ะสมาชิกทุกคนครับ
ค่ะ
ก็ยินดีที่สุดที่เขามาหา นะครับ คิดว่าเพชรลำเพลินสิเดินหน้าต่อไปได้ก็อาศัยแรงผลักดันแรงสนับสนุน
ค่ะ
นะครับจากทีมงานมานีพิษล่ะครับกับ
ค่ะ
พี่รัชนีและก็ทุกท่าน
ค่ะ
นะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ใหญ่ กับเบื้องแย่งน้องนุ่งพี่ใหญ่ออปโปแบ็ก
สะพานบุญ เป็นสะพานบุญ
มาถือว่าเป็นสะพานบุญ
ค่ะ
แม่นล่ะครับ
สะพานบุญ
ก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องที่ฟังแล้วนะครับ ต้องยกออก อันนี้เว้าแบบชัดเจนนะครับสิ่งสิ่งที่มันบ่ผมบ่อยากให้เว้าหลายอันนี้เว้าเว้าเว้าผ่านสื่อเนาะ คือบางสิ่งบางอย่างเฮาเอาสิ่งที่มันแม่นมาเว้ากันสิ่งบ่แม่นเฮาก็เก็บไปไว้เว้ากันหลังไมค์
ผมไม่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ง่ายๆเลยครับ แต่ว่าคือณตอนนี้ต่อไปสิเป็นจังไดนะครับนี่คือก็ เบิ่งกันเริ่มจากตอนนี้เป็นต้นไปอีกนะครับตามลำดับก็ถือว่ามื้อนี้ในนามผู้บริหารผู้ก่อตั้งครับแม่พรนี่กับ ทางเสี่ยววิทูลเพิ่นไปเคลียร์บริเวณอยู่
ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณจากใจจริงทีมงานสุขุสุคน
ค่ะขอบคุณค่ะ อยากฟังแม่พรเว้าจังหน่อยนี่นะ
เอา อ่าทางแม่พร
ล่ำอย่างเดียวเว้าน้ำเน็ตเปียง
อันเป็นเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะค่ะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ
อันนี้
แต่ว่ารู้จักแต่ว่าคัน
ค่ะ พูดด้วยหัวใจ
ใช่ แต่ว่าคันขึ้นเวทีจับไมค์ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าตรงนี้ส่วนมากอะผู้ใหญ่บ้านเลาสิจัดจัดแจงของเราค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นฤกษ์เป็นฤกษ์ดีเลยแบบที่แบบ
ค่ะ
วงเราวันนี้นะคะ ที่ไลฟ์สดมื้อแรกก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่ออฟโปก็เอาหมู่พี่ๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอิหยังที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเราไม่ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์ หรือว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมี อ่าใครที่แบบว่าต้องเดินเข้ามาชนเราเลยพี่น้องอืมอันนี้มันมันเป็นอหย่างที่แบบทำให้เราแบบอึ้งเซอร์ไพรส์ค่ะดีใจพี่น้องดีใจแล้วก็ยินดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็พี่